หากคุณเชื่อแล้วคุณจะลงมือทำมันอย่างไม่มีเงื่อนไข วันนี้หนึ่งเทคนิคในการพลิกชีวิตของนักกีฬาให้ได้ดี แน่นอนหลายๆคนไม่ว่าคุณจะทำอาชีพเป็นนักกีฬาอาชีพหรือเปล่า หรือคุณจะเล่นกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ หรือคุณจะประกอบอาชีพอะไรวันนี้ไม่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญว่าเทคนิคที่วาวกำลังจะมาแบ่งปันเพื่อพลิกชีวิตของคุณให้ได้ดีคืออะไร คือการคิดแบบผู้ชนะ คุณรู้ไหมว่าผู้ชนะเนี่ยสิ่งแรกเลยคือต้องมีความเชื่อก่อน เชื่อที่ว่า เป็นความเชื่อแบบผู้ชนะ หมายความว่าเชื่อในความฝันของตัวเอง เชื่อในความเป้าหมายของตัวเองว่ามันเป็นไปได้ เพราะอะไร ถ้าคุณมีความเชื่อ คุณจะรู้สึกมีพลัง รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกหัวใจพองโตว่าเราทำได้ และสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นพลังให้คุณลงมือทำอ่ะในสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายของชีวิต นี่แหละคือความเชื่อแบบผู้นำที่เชื่อว่า เขาชนะ อันที่สองคือเขาต้องมีความคิดแบบผู้ชนะเหมือนกัน คิดที่มันเป็นไปได้ คิดที่มันรู้สึกในเชิง positive หรือในเชิงบวก คิดในเชิงสร้างสรรค์ให้ตัวเองมีพลัง เห็นไหมอันแรกคือเรามองถึงว่ามีความเชื่อแบบผู้ชนะ อันที่สองก็คือมีความคิดแบบผู้ชนะ ดังนั้นทั้งความเชื่อและความคิดที่มีแบบผู้ชนะเนี่ยมันเลยเป็นแรงขับเคลื่อนจากภายในของของตัวนักกีฬาเองทำให้เขาอยากจะขยับกาย ทำให้เขาในเรื่องของฝึกความแกร่งของจิตใจ ให้มันมีความแกร่งที่จะสามารถชนะ ในการแข่งขันครั้งนั้นได้ โดยที่ต้องเริ่มจากการชนะตัวเอง ชนะความคิดของตัวเอง ชนะอารมณ์ของตัวเอง และชนะหลายๆอย่างที่มันอยู่ภายในตัวเอง เพราะอะไร เพราะผู้ชนะเนี่ยสิ่งแรกเลยคือเขามีความตั้งใจ เขามีความมุ่งมั่น และเขาลงมือทำให้มันสำเร็จ เพราะความเชื่อเนี่ยมันเป็น หัวใจสำคัญเลยในการที่จะเชื่อมความศรัทธาของนักกีฬา เพื่อที่จะให้เขามีพลังในการฝึกซ้อม ให้มีพลังในการแข่งขันในทุกแมตช์ทุกแมตช์ของเขาเนี่ยไม่ว่าเขาจะแข่งกับ คู่แข่งที่ด้อยกว่า หรือคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า เขาจะลงมือทำเต็มที่กับทุกๆการแข่งขันทุกๆแมตช์เพราะมันเป็นสิ่งที่มันเป็นความฝันมันเป็นเป้าหมาย มันเป็นสะพานไปสู่ความสำเร็จของเขา เขาจะไม่ให้ค่าอันไหนที่เป็นค่าด้อยหรือค่าที่สูง เพราะทุกๆแมตช์ของการแข่งขันทำให้นักกีฬาคนนั้นเติบโตนะคะ หากคุณเชื่อว่ามันทำได้คุณก็ทำได้ หากคุณเชื่อว่ามันสำเร็จมันก็จะสำเร็จ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้มีความคิดแบบผู้ชนะ หรือไม่มีแนวคิดในการที่ว่าคุณทำได้ สิ่งสำคัญคือสิ่งนั้นก็จะไม่สามารถทำได้ตามที่คุณคิด จงเชื่อพลังของความคิด มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้จากสิ่งที่มันเป็นดี ให้มันดียิ่งขึ้น สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น เพียงแค่ความคิดของคุณจะลิขิตชีวิตของคุณเช่นกัน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วคุณจะเป็นนักกีฬาที่ดีได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณมากค่ะ